MUT 79 เชิญค่ะ ต้องมาเป็นคู่ค่ะลูกมาเดี๋ยวพี่ไปยืนข้างนี้หลบให้หนูเลย โอเค ขอต่อค่ะ มาค่ะ หยุดค่ะ 06 ค่ะ MUT 06 เชิญค่ะ แล้วเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ หัวใจจะวาย และนี่ก็คือ 2 หมายเลขแรกที่จะมา battle กัน ถ้าพร้อมแล้ว keyword ค่ะ หยุดค่ะ ประชาธิปไตยบนท้องถนนนี่คือ1 keyword และ keyword ที่2มาค่ะ ฮะ key และ keyword ได้ ถ้าอย่างนั้นไม่ให้อีกคนได้มีโอกาสคิดเชิญ 79 ก่อนเลยค่ะ สู้ค่ะ น่ารักมากลูกสปิริต พร้อมนะคะ ให้เวลาคิด คนแรกให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง เริ่มค่ะ
ค่ะประชาธิปไตยบนท้องถนนนะคะ คือของพวกเราทุกคนคนไทยค่ะ เพราะพวกเราเกิดในประเทศไทย และพวกเราคือเจ้าของประเทศ ประชาธิปไตยนั้นหมายถึงพวกเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเจตจำนงทัศนคติ เพราะมันเป็นสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของคนทุกคน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหน อายุเท่าไหร่ ความคิดเห็นเหมือนหรือต่าง คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณทั้งนั้น ขอบคุณค่ะ
มากคนแรก 30 วิได้แค่ขอบคุณค่ะเสียงหายอีกนิดนึงนะคะ โชคดีมากที่ยังตอบจบ งั้นต่อไป keyword มาค่ะ หยุดค่ะ สูสีมากค่ะคุณ เริ่มค่ะ
For me, any parliamentary is everywhere. Democracy is everywhere. I think that no matter who we are, we still have the right to vote for the true leader. We have, because I think that government is to rule people, to become the person to lead the country. And I think democracy is for everyone. It's of people, it's by people, it's for people. Thank you.
สูสีมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ